สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ประภัตรสั่งกรมการข้าวลุยแจกเมล็ดพันธุ์ข้าวเกษตรกรรอรับอยู่หน้าบ้านเมล็ดพันธุ์มีมากพอแจกจ่ายอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาจากนายประภัตรโพสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สั่งกรมการข้าวเดินหน้านำเมล็ดพันธุ์ข้าวแจกจ่ายให้ชาวนาที่ประสบภัยพิบัติถึงหน้าบ้านทั่วทั้งประเทศ ลดความแออัดจากการที่ต้องมาติดต่อสถานที่ราชการป้องกันการแพร่ระบาดของ ซี ดี สิบเก้า วอนประชาชนอย่าตระหนกและไม่ต้องซื้อข้าวสำรองไว้เป็นจำนวนมากยืนยันมีเพียงพอแน่นอนส่วนผู้ค้าต้องไม่ฉวยโอกาส กักตุน และขึ้นราคาข้าวจะร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ตรวจสอบเคร่งครัดหากพบมีโทษหนักแน่นอน เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนนายประภัตรโพสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าได้มอบหมายอธิบดีกรมการข้าวสำรวจสต็อกข้าวภายในประเทศ ซึ่งยืนยันว่ามีเพียงพอบริโภคแน่นอน ขอให้ประชาชนอย่าซื้อข้าวสำรองไว้ในครัวเรือนเป็นจำนวนมาก จากความกังวลของการแพร่ระบาด พร้อมเตือนผู้ค้าแม่ค้าอย่าฉวยโอกาสกักตุนและขึ้นราคาข้าว โดยกระทรวงเกษตรประสานงานกับกระทรวงพาณิชย์ตรวจสอบอย่างเข้มงวดหากพบจะดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบ อย่าให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคในขณะที่ทุกคนในประเทศกำลังลำบากเดือดร้อน ดังนั้นต้องช่วยเหลือกันเพื่อความเป็นสุขของคนไทยทุกคน นอกจากนี้ยังกำหนดแผนในการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้แก่เกษตรกร สี่แสน กว่ารายในเขตพื้นที่ประสบภัย ทั้งภาวะฝนทิ้งช่วงและน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมา หกล้านกว่าไร่ใน สามสิบสี่ จังหวัดในขณะที่เตรียมเมล็ดพันธุ์แล้ว สามหมื่นสี่พัน ตันล่าสุดปรับวิธีรับเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยไม่ต้องมารับที่หน่วยงานของกระทรวงเกษตรในพื้นที่สนองนโยบายอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติลดความแออัดป้องกันการติดเชื้อจึงจะให้เจ้าหน้าที่นำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปมอบให้กับเกษตรกรตามรายชื่อที่สำรวจไว้ว่าเป็นผู้ประสบภัยพิบัติขณะนี้ได้จัดส่งแล้วโดยกำชับว่าต้องส่งถึงเกษตรกร ภายในเดือนเมษายนเพื่อให้เกษตรกรสามารถนำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูกได้ทันฤดูฝนนี้นะครับ กรมการข้าวยังเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีสำหรับจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเพื่อให้ตรงกับความต้องการของเกษตรกรและแนวทางส่งเสริมการปลูกข้าวของกระทรวงเกษตร จากการตรวจสอบความต้องการของตลาดโดยเฉพาะข้าวพื้นนุ่มหลายสายพันธุ์ที่รับรองพันธุ์แล้วในฤดูนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งเป้าหมายการผลิตเมล็ดพันธุ์ รวม หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันผลิตโดยศูนย์วิจัยข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน ที่กรมการข้าวดูแลการผลิตให้ได้มาตรฐานรวมทั้งหมดกว่า หกร้อย กว่าศูนย์ คาดว่าเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตได้ในฤดูนาปีนี้จะสามารถนำไปเพาะปลูกในฤดูกาล ถัดไปได้นะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์นั้นมี ทั้ง เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมจังหวัด ข้าวปทุมธานี ข้าวขาว ข้าวพื้นนุ่ม พันธุ์ข้าวต่างๆ ข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวแข็งรวมทั้งข้าวเหนียวด้วยนะครับสำหรับ ในการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่กระทรวงเกษตรได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับท่านผู้ชมเพื่อ ใช้เพาะปลูกในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ